รอบนี้เราจะมาทำเป็นห่อดอกไม้ตัวนี้ด้วยกระดาษทำอย่างไรดีนะจ๊ะใช้กระดาษแผ่นเดียวนะเพื่อนๆในการห่อตัวนี้ ลองมาดูสวยแค่ไหนเนาะเราใช้กระดาษวางอย่างนี้เลยนะจ๊ะใช้ดอกไม้วางตรงกลาง ใช้หัวเหลี่ยมตรงนี้จ้ะ ใช้เหลี่ยมตรงนี้เก็บไว้ดีๆนะจ๊ะอ่ะ หันหน้ามันลงใส่เหลี่ยมเลยนะจ๊ะหันหน้าลงใส่เหลี่ยมอย่างนี้ มือจับจับให้ได้ตรงนี้นะจ๊ะ ข้างหลังสังเกตมันจะยับใช่ไหมจ๊ะเพื่อนๆย่นจ้า ย่นจ้า ย่นจ้า ย่นนิดนึงนะจ๊ะเพื่อนนะ แล้วก็ไปเรื่อยๆจ้ะ ย่นอย่าลืมย่นนะฮะถ้าไม่ย่นจะไม่สามารถเป็นเปลือยได้เลยเด็ดขาดนะจ๊ะ ดูข้างบนตรงนี้นะจ๊ะ ดูเส้นของเขาว่าเออเขาสูงพอหรือเปล่า การย่นของเราก็ดึงกระดาษลงด้วยจ้า เป็นอย่างนี้นะจ๊ะเสร็จแล้วข้างหลังก็จะมาปิดพอดีเลย จะมาปิดรอยย่นพอดีเลยนะจ๊ะ อ่าเป็นอย่างนี้จ้า ตรงไหนยับยับเราใช้มือพักพักกันไปเลยนะเพื่อนนะ จกจกเลยจ้าเจ้ากระจกแรงกระจกจกกันโซมือ นะฮะ เนี่ยจ้าก็จะออกมางาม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 จะชอบแบบนี้เลยจ้า ผูกด้วยโบ โบสีทองเราผูกดูสิ โบสีทองผูกติ้งติ้งติ้ง ติ้งติ้งติ้ง นี่เนี่ย นี่เนี่ยโบสีทองผูกไปเลยจ้า แล้วก็ตวัดมัดเงื่อนเลยนะจ๊ะ ออกมาอย่างนี้จ้ะ อย่างนี้เป็นไงบ้างเอ่ยนะฮะ ทำง่ายๆนะฮะสวยๆงามๆนะเพื่อนๆนะ ตัวนี้ตากแห้งอยู่ได้นานหลายคนก็จะชอบ feel นี้นะจ๊ะ feel อะไรที่แบบว่าเล็กๆน่ารักน่ารักแต่ดูความอลังวังเวอร์ด้วยจ้ะ เป็นทรงคลาสสิกคลาสสิกนะจ๊ะ ชอบไหมเอ่ย อย่างนี้นะเพื่อนนะ สวัสดีจ้า